สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมความงามของงานสั่งทำของคุณลูกค้านะคะ ที่รอคุณลูกค้ามารับนะคะ แล้วก็ทางร้านเตรียมพร้อมที่จะจัดจัดส่งให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเซตแรกนะคะเป็นจี้มรกตล้อมเพชรตัวเรือนทองขาวไวโก สวยปิ๊งมากๆเลยค่ะเซตนี้นะคะสำหรับเซตที่สองนะคะก็จะเป็นเลสพระไพลินนะคะ ประดับเพชรนะคะ สวยอลังมากๆเลยค่ะเซตนี้นะคะสำหรับชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นแหวนเพชรนะคะ ดีไซน์เรียบโก้แบบนี้นะคะ สามารถที่จะใส่ได้ทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มีออเดอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็เลยอยากจะเอาผลงานของเรามาโชว์กันหน่อยนะคะอ่าเริ่มด้วยที่ตัวนี้จะเป็นจี้มรกตนะคะอ่าเป็นมรกตเบลเยียมแล้วก็ล้อมเพชรเบลเยียมคัตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือนทองคำขาวนะคะรวมกับสร้อยทองคำขาวด้วยค่ะ เป็นงานสั่งทำของคุณลูกค้าประจำของเรานะคะ
ใช่ค่ะเซตนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็น
มรกตน้ำดีมากเลย
ใช่มรกตแบบสวยปิ๊งมากๆเลยค่ะ
แล้วก็เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไปจะเป็นงานสั่งทำของคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นเลสพระนะคะ แล้วก็ล้อมเพชร แล้วก็ประดับกับไพลินด้วยนะคะ ตัวนี้เพชรระยิบระยับอลังการมากเลยนะคะ
ตัวนี้นะคะเพชรน้ำหนักรวมเยอะมากเลยค่ะ ประมาณหนึ่งกะรัตกว่าใช่ไหมคะพี่จี
ใช่ค่ะตัวเรือนเป็นทองคำขาวนะคะ
<laughs> สวยมากๆเลยค่ะ
แล้วก็จะมีใบเซอร์แบบให้แบบนี้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดของทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ ว่าเป็นเอ่ออัญมณีอะไรบ้างที่ฝังลงไปแล้วตัวเรือนเป็นอะไรทองเท่าไหร่นะคะ ส่วนชิ้นที่สามนี่เป็นของใครคะ นี่ลูกค้าประจำเหมือนกันเนาะสั่งมาหลายชิ้นแล้ว
ใช่ เป็นลูกค้าประจำค่ะ นี่เป็นอ่าคุณลูกค้าของเราจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะตัวนี้เป็นแหวนเพชรเกลี้ยงแล้วก็ฝังเพชรหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ
เป็นแหวนทองเกลี้ยงเกลี้ยงนะคะ เป็นทองคำขาวเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้ทุกวันเลยค่ะ
ตัวนี้รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้าชอบมากแล้วก็ใส่ทนมากๆด้วยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมสินค้าให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ